เดี๋ยวเย็นนี้จะมา test รีวิวอ่าหน้าไม้หาปลานะครับ เป็นระบบ อ่าสี่ระบบนะครับ เป็นสี่ระบบ ปกติก็เป็นหน้าไม้ธรรมดานี่แหละครับ เป็นหน้าไม้หาปลาธรรมดานี่แหละครับ ตัวนี้เป็นตัว อ่ายาวร้อยสิบสามเซนติเมตรนะครับ ชักสี่สิบถึงหกสิบนะครับลำนี้ถ้ายิงปลานะครับ อันนี้ตั้งระยะชักอยู่ที่ห้าสิบ มันสามารถเลื่อนระยะชักได้ เลื่อนไปได้ถึงหกสิบนะครับ ถ้ายิงปลานะครับ เป็นรุ่นเดียวกันกับที่ผมใช้อยู่นะครับ นี่เป็นรุ่นเดียวกันที่ผมใช้อยู่ประจำนะครับ หน้าไม้ยิงปลานะครับ ตัวผมนี่เป็นตัวมินิกว่า สั้นกว่าตัวนี้ชักได้แค่ห้าสิบนะครับ ชักห้าสิบเหลือปลายแค่สองสามเซนติเมตรซึ่งตัวนี้จะยาวกว่าสิบเซนติเมตรสามารถตั้งระยะชักได้ถึงหกสิบถ้ายิงปลาปกตินะครับ การยิงปลาก็ยิงปกติเหมือนทั่วๆไปนะครับใส่ลูกดอกล็อกไก ดึงยางมาเกี่ยวเงี้ยงปกตินะครับ อ่านี่ระบบแรกนะครับ ระบบที่สองก็คืออ่ายิงหนูนะครับ ยิงหนู ถ้าเราจะยิงหนูนะครับ เราก็ถอดปีกออกนะครับ ถอดปีกออกนะครับ แล้วก็ใช้ชุดยิงหนูนะครับ ใส่เข้าไปแทนนะครับ อ่านะครับ ถ้าเราจะยิงหนูเราก็ใส่ชุดยิงหนูไปปีกนี่เราถอดออกนะครับ ปีกเราถอดออก แล้วก็เราใส่ชุดยิงหนูแบบนี้เข้าไปนะครับ เลื่อนระยะชักได้เหมือนกัน จะลั่งระยะชักเท่าไหร่เราก็เลื่อนได้นะครับ นะครับ เลื่อนได้นะครับ ยิงหนูนะครับ ระบบการยิงปลาก็เลื่อนได้นะครับจะตั้งระยะชักเท่าไหร่สี่สิบห้าสิบหกสิบนะครับ อ่ายิงหนูก็ชักได้ถึงแปดสิบนะครับ ถ้ายิงหนูนะครับ หรือถ้าเราไม่ใช้ที่ยิงหนูแบบนี้นะครับ เราก็ ใช้ตัวนี้ยิงหนูก็ได้นะครับ ใส่ลูกดอกยาวนะครับ ใส่ลูกดอกยาว ล็อกก็ยิงได้เหมือนกัน แต่ว่ามันจะเกะกะปีกนะครับ มันจะเกะกะปีก ถ้าเราเข้าพุ่มเข้าอะไรนะครับ ยิงหนูเราก็ใช้แบบนี้ มันจะไม่เกะกะนะครับ อ่า เมื่อเราไม่ใช้ที่ยิงหนูนะครับ เราก็ถอดออกนะครับ เราก็ถอดออก ก็เป็นยิงปลาปกตินะครับเพื่อนๆ แล้วถ้าเราจะยิงนก นะครับ เราจะยิงนก ยิงลูกเหล็ก ยิงเหล็กแท่ง เหล็กอะไรนะครับ เราใช้ตัวนี้ใส่เข้าไปนะครับ ใส่เข้าทางปลายรางนะครับ โดยไม่ต้องเปลี่ยนยางนะครับ โดยไม่ต้องเปลี่ยนยาง ใช้ยางเส้นเดิมนี่แหละที่เรายิงปลานี่แหละครับ ไม่ต้องเปลี่ยนยางนะครับ สามารถยิงลูกเหล็ก ยิงเหล็กเส้น เหล็กแท่ง เหล็กอะไรได้หมด ยิงลูกดอก ไม้ไผ่ ลูกดอกอะไรได้นะครับ นะครับ แล้วเราก็ดึงมานะครับ เราใส่ลงไปในที่ล็อก นี่ เขาก็จะล็อกแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ดึงมากระชากเข้ามาเข้าไกนะครับ ยิงนะครับ เดี๋ยวผมจะมายิงให้ดูนะครับ อ่า เวลาเราจะยิงตัวสไลด์ตัวนี้นะครับ เราตั้ง ปีกนะครับ ให้ห่างจากปลายรางมา ยี่สิบห้าเซนติเมตรนะครับ เพื่อกันลูกสไลด์นี้หลุดหลุดออกปลายนะครับ การหลุดออกปลาย เลื่อนปีกลงมา ยี่สิบห้าเซนติเมตร ผมจะขีดไว้ให้นะครับ มีรอยขีดไว้ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าเซนติเมตรนะครับ จากขอบปีกถึงปลายนะครับ เราเลื่อนลงมานะครับ อ่าสำหรับตัวสไลด์นะ มันจะยิงได้หลากหลายนะครับ สามารถยิงลูกเหล็กได้ หกจุดห้า นะครับ ใช้ หกจุดห้า มิลนะครับ เหล็กแท่งแบบนี้นะครับ เหล็กสองหุ่นเราตัดสั้นตัดยาว หนึ่งนิ้ว สองนิ้ว สามนิ้ว สี่นิ้ว ห้านิ้ว เราตัดยิงได้หมดนะครับ อยากให้เข้าก็เหลาแหลมๆนะครับ อยากให้ควงพังทลายก็ไม่ต้องลูกขวางลูกไปตรงยังไง ลูกดอกสั้นแบบนี้นะครับ ลูกดอกสั้น สิบเซน ยี่สิบเซน นะครับ เนี่ยไม่มีท้ายอย่างนี้เราใช้ยิงปลาได้นะครับเราก็ผูกเชือก ไว้กับท้ายลูกดอกแบบนี้ก็ใช้ยิงปลาได้เหมือนกันนะครับหรือลูกดอกยาวแบบนี้ถ้าเราอยากยิงหนูนะครับใช้ลูกดอกยาวแบบนี้ไม่ต้องมีที่เกี่ยวอะไรเลยนะครับ ประหยัดด้วยนะครับเอาเหล็กเส้นเอาเหล็กเส้นนะครับมาเหลาแหลมๆก็ยิงหนูได้แล้วนะครับแบบนี้นะครับ ยิงตะปูสามนิ้วสี่นิ้วยิงได้หมดนะครับ ยิงได้หมดทุกแบบ ไม้ไผ่นะครับ ยิงด้วยไม้เสียบลูกชิ้นเราทำเป็นลูกดอกแบบนี้นะครับทำยิงเล่นซ้อมเป้าเล่นนะครับยิงนกยิงอะไรได้ในระยะไม่เกินสิบห้าเมตรยี่สิบเมตรนะครับสิบเมตรสิบห้าเมตรยิงได้นะครับผมเคยยิงมาแล้ว แล้วก็ลูกดอกไม้ตะเกียบนะครับทำแบบนี้ใช้ไม้ตะเกียบทำหรือเราเราไม้ไผ่เอาก็ได้ อ่าอันนี้เป็นลูกใหญ่นะครับ ก็ยิงได้ ยิงได้หมดนะครับจะสั้นจะยาวยิงได้หมดนะครับ ไว้ยิงเล่นนะครับ เผื่อว่าเราไปหาปงหาปลานะครับ ไปเจอ ไปเจอนกเจอกระรอกอะไรแบบนี้นะครับเราไม่ต้องเปลี่ยนยางไม่ต้องเปลี่ยนอะไรนะครับเราก็ใช้ลูกเหล็กยิงโดยการใส่ตัวอะไรใส่สไลด์ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะไปยิงตัวชุดสไลด์ให้ดูนะครับไอ้เชือกยิงปลาเนี่ยยิงหนูนี่มันปกตินะครับมันปกติทั่วไป เดี๋ยวผมจะมายิงลูกดอกให้ดูนะครับ อ่าเดี๋ยวจะมา test ยิงนะครับยิงด้วยตัวสไลด์นะครับยิงด้วยตัวสไลด์แบบนี้นะครับยิงพวกลูกดอกลูกเหล็ก ลูกดอกไม้ไผ่อะไรแบบนี้นะครับที่เราไม่ต้องเกี่ยวเงี้ยงนะครับโดยที่ไม่ต้องใช้เชือกยางตรงนี้มาเกี่ยวเงี้ยงนะครับใช้ระบบส่งแบบนี้นะครับ การขึ้นยางนะครับก็เหมือนกันนะครับเหมือนกับเราขึ้นนะครับเราดึงดึงกระชากนี้มานะครับ นี่ให้มาเลื่อนนะครับ เนี่ยให้ล็อกดังคลิกนะครับ มี safe อะไรเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมก็อ่า จะมายิงด้วย ลูกดอกตัวนี้ก่อนนะครับยาวยี่สิบเซนนะครับ ยิงด้วยลูกดอกตัวนี้ยาวยี่สิบเซนนะครับ เป้าหมายข้างหน้านะครับระยะสิบเมตรนะครับตามมาตรฐานที่ อ่าหน้าไม้ทุกแบบที่เขาใช้ยิงกันระยะสิบเมตรบางคนก็ยิงแค่ เจ็ดแปด เมตรนะครับไม่ว่าราคาจะ พันกว่าบาท สองพัน กว่า สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดพันก็ยิงอยู่แล้วระยะนี้หมดไม่เกินสิบเมตรที่เห็นส่วนใหญ่นะครับ อ่า เจ็ดแปดพัน ห้าหกพัน เอส สาม เอส เจ็ด เอส แปด อะไรก็ช่างผมเห็นยิงอยู่แล้วแค่แค่สิบเมตรนี่เหมือนกันอันนี้ของผมก็เป็นสี่ระบบก็จะยิงระยะสิบเมตรเหมือนกันไม่เอาเปรียบกันนะครับ เดี๋ยวระบบลูกดอกนะครับทั้งลูกเหล็กลูกไม้ไผ่อะไรผมจะยิงนะครับ รองเท้านี่นะครับ กระดาษเนี้ย อ่ะมาดูกันนะครับ อันนี้ผมไม่ผมไม่ได้ผูกเชือกนะครับไม่ได้ผูกสายนะครับ จริงๆแล้วมันผูกสายได้แต่ผมยิงให้ดูว่าไม่ต้องใส่สายก็ยิงได้นะครับแต่ว่าถ้าเรายิงปลายิงอะไรเราต้องใส่สายนะครับ <laughs> ลูกมันหาย นะครับอันนี้ไม่ใส่สายนะครับไม่ใส่สาย นี่ไม่ใส่สายนะครับยิงไปแล้วลูกหนึ่งยี่สิบเซนอันนี้ อันนี้ลูกลูกสิบเซนนะครับลูกสั้นลูกสิบเซนนะครับ อ่ายิงลูกสิบเซนนะครับ ก็จะไม่หล่นนะครับเพื่อนๆลูกจะไม่หล่นนะครับเพราะมีแม่เหล็กดูดอยู่นะครับลูกจะไม่หล่นนะครับ อ่ะมาดูกันนะครับลูกสิบเซน อ่ะ อ่ะเดี๋ยวยิงด้วยลูกไม้ไผ่นะครับ นี่ได้ทำจากไม้ตะเกียบนะครับอันนี้ทำจากไม้ตะเกียบนะครับ นะครับ ทำจากไม้ตะเกียบเราก็ใส่ไปเลยนะครับใส่ไปในร่องรางเลยนะครับใส่เข้าไปในร่องรางเลยนะครับใส่ไปในร่องรางแบบนี้เลย อ่านะครับ อ่าเดี๋ยวยิงลูกใหญ่ลูกนี้ไม่สามารถใส่ในร่องรางได้นะครับเพราะว่าเขาใหญ่กว่าร่องรางเราตั้งบนได้เลยนะครับเหมือนหน้าไม้นะครับเหมือนหน้าไม้ที่เขาใช้แบบคันธนูเห็นไหมครับเขาจะตั้งข้างบนเลย นะครับอันนี้จะตั้งบนร่องรางนะครับเพราะว่าลูกใหญ่เข้ารางไม่ได้ นะครับเราก็ตั้งไว้บนรางเลยนะครับ ตั้งไว้บนรางแบบนี้เลยนะครับตั้งไว้บนรางแบบหน้าไม้ที่เขาใช้คันธนูเห็นไหมครับ นี่ครับเราก็ยิงได้เลยนะครับ อ่านะครับเดี๋ยวจะยิงอีกลูกนึงครับอันนี้ตั้งบนร่องรางนะครับตั้งบนร่องรางนะครับ เพราะว่าเขาลงรางไม่ได้นะครับลูกใหญ่ นะครับ ไปซ้อมเป้าเล่นยิงอะไรได้หมดนะครับ อ่านะครับตั้งบนร่องรางแบบนี้นะครับตั้งบนร่องรางแบบนี้นะครับ อ่า อ่าเดี๋ยวจะยิงด้วยไม้เสียบลูกชิ้นนะครับนี่ไม้เสียบลูกชิ้นนะครับไม้เสียบลูกชิ้น ยิงได้หลากหลาย นะครับ ยิงด้วยไม้เสียบไม้เสียบลูกชิ้นดูนะครับ อ่าเดี๋ยวยิงไม้เสียบลูกชิ้นอีกอีกนัดนะครับไม้เสียบลูกชิ้น คลิปอาจจะยาวหน่อยนะครับ คลิปอาจจะยาวหน่อย อ่ะ เดี๋ยวไปดูกันก่อนนะครับ ไปดูเกี่ยวกับยิงพวกเหล็กแหลมก่อนพูดง่ายๆไม้ตะกงตะเกียบไม้อะไรพวกนี้นะครับ อ่ะนี่ครับเพื่อนๆดู นี่ครับไม้ตะเกียบไม้เสียบลูกชิ้นนะครับ อันนี้ลูกดอกเหล็กลูกดอกเหล็กสั้น นี่ดอกไม้ที่ใช้ตั้ง บนรางนะครับ ยิงมาได้หมด อันนี้ขึ้นบนไปโอ้โหทะลุเลยนะครับทะลุไม้อัดดูครับนี่ไม้อัดนะหนาสิบมิลทะลุเลยนะครับยิงด้วยลูกไม้ไผ่ นี่ดูครับโอ้โห เข้าขาโต๊ะนะครับ จมเข้าไปในขาโต๊ะเลยนะครับลูกใหญ่นะครับ พวกนี้ทะลุหมดนะครับนี่ลูกเหล็ก นี่ครับเหล็กลูกดอกนะครับ เหล็กลูกดอกเดี๋ยวชักออกมาก่อน โอ้ทะลุนะครับ แข็งแข็งติดแข็งนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับไม้ตะเกียบลูกดอก ไม้ไผ่ ลูกดอกตะเกียบลูกดอกลูกชิ้นไม้ไผ่ อ่าลูกดอกเหล็กเข้าหมด ตรงดี ก็โอเคนะครับยิงพวกลูกดอกแบบนี้นะครับเราจะผูกสายไม่ผูกสายก็ยิงได้นะครับพวกยิงเหมือนลูกดอกพวกนี้นะครับเหมือนลูกดอกแบบนี้นะครับเรายิงได้นะครับลูกยิงหนูนะครับลูกยิงหนูยาวๆอย่างนี้ไม่ต้องมีเงี้ยงมีอะไรเราก็ยิงได้นะครับยิงได้นะครับ เดี๋ยวผมมายิงให้ดู อ่ะนี่เป็นลูกดอกยาวเลยนะครับลูกดอกยาวเลยนะครับลูกดอกยาวเลยไม่มีเงี้ยงนะครับไม่มีเงี้ยงเลยนะครับเดี๋ยวผมยิงให้ดูนะครับ อ่ะยิงลูกดอกไม่มีเงี้ยงนะครับลูกดอกยาวอันนี้ จะเป็นไม้ไผ่หรือว่าเป็นเหล็กก็ยิงได้นะครับ อ่านะครับ ไปดูนะครับ ไปดูกัน ยิงให้ดูกันนะครับสี่ระบบสี่ระบบนะครับ ไอ้ยิงปลายิงหนูนะปกตินะครับไม่มีปัญหาไอ้นี่ยิงตัวเสริมให้ดูนะครับยิงระบบตัวเสริมนะครับนี่นะครับลูกยาวนะครับลูกยาวไม่ต้องมีเงี้ยงเลยนะครับ ลูกยาวเต็มๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวจะมายิงลูกเหล็ก ลูกเหล็กกลมนะครับ หกจุดห้า แล้วก็ลูกเหล็กสั้นๆแบบนี้นะครับเดี๋ยวมายิงเป้านี้นะครับว่าจะโดนไหม อ่าลูกลูกลูกเหล็กกลม หกจุดห้า เราใส่ทางปลายรางนะครับ ให้ใส่ทางปลายรางนะครับใส่ทางปลายรางนะครับให้ใส่ทางปลายรางหยอดลงไปเลยนะครับ ผมใส่หกหกเม็ดนะครับผมใส่หกลูกเลยนะครับไม่หล่นนะครับไม่หล่นเขามีแม่เหล็กดูดอยู่นะครับใส่หกลูกเลยนะครับใส่หกลูกดาวกระจายนะครับดาวกระจายขนาด หกจุดห้า อ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าจะโดนสักลูกไหมนะครับใส่หกลูกนะครับ จะใส่ลูกเดียวก็ได้นะครับ นี่ใส่หกลูกเลย อ่ะไปดูนะครับดาวกระจาย ใส่หกลูกนะครับ ขนาด หกจุดห้า ลูกขนาด หกจุดห้า นะครับใส่หกลูก เข้าเป้าหรือเปล่า <laughs> มันกระจายไปไหนหมด อ่ะนี่นะครับเพื่อนๆเข้าเป้าอยู่นะครับเข้านี่หนึ่ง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  อ่ะ นี่หนึ่ง อยู่บริเวณเป้าหมดนะครับหกลูกนะครับแต่ไม่เข้าตรงกลางเท่านั้นเองแต่ถ้าเรายิงหลายๆนัดหลายๆครั้งมันก็ต้องเข้าเป้าบ้างนะครับไอ้นี่ยิงให้ดูก็ไม่ห่างกันมากนะครับเพื่อนๆหกลูกนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะครับไม่ห่างกันมากนะครับ อ่ะเดี๋ยวจะมายิงเหล็กแท่งนะครับเหล็กแท่งหนึ่งนิ้วสองนิ้วสามนิ้วสี่นิ้วแบบนี้นะครับ อ่าเหล็กแท่งนี้เราก็ใส่เข้าไปด้านบนได้เลยนะครับเนี่ยใส่ให้เขาติดกับอ่าตัวสไลด์เลยนะครับใส่ลงไปเลยนะครับ จะเป็นตัวสั้นตัวยาวตัวอะไรเราก็ใส่ใส่บนร่องรางได้เลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันอ่ะมาดูครับยิงเป้าเดิมนะครับว่าเป้ากระดาษนะครับ ไปดูครับยิงลูกเหล็ก ไอ้เหล็กแท่งนะครับ ยิงเหล็กแท่งเป็นยังไงนะครับ เหล็กแท่งนี้จะแม่นนะครับเพราะเขามีน้ำหนักนะครับ เขามีน้ำหนัก จะแม่น อ่านี่ครับยิงเหล็กแท่งเข้ากลางเลยนะครับเหล็กแท่งเข้ากลางเลยนะครับเหล็กแท่งหนึ่งนิ้วนะครับ เดี๋ยวจะยิงยาวขึ้นมาหน่อยนะครับอ่ายิงตัวนี้เลย ตัวนี้สองนิ้วตัวนี้ตัวนี้สองนิ้วประมาณสองนิ้วนะครับตัวนี้สองนิ้วสองนิ้วสามนิ้วนะครับเดี๋ยวจะยิงอีกสองสามลูกอ่าลูกนี้ก็ใส่ลูกยาวขึ้นมาหน่อยนะครับสองนิ้วนะครับลูกแรกยิงหนึ่งนิ้วอันนี้สองนิ้วนะครับ มาดูครับยาวสองนิ้วกับยาวหนึ่งนิ้ว จะแม่นต่างกันไหมนะครับ ไปดูครับยาวสองนิ้ว นะครับ พวกนี้เราไว้ใช้ล่าสัตว์ใหญ่ได้เลยนะครับยิงเข้าหัวนี่เละแน่นอนนะครับเป็นอีเห็นเป็นกระต่ายหรือเป็นอะไรนะครับสัตว์ใหญ่ๆนะครับ โดนเข้าหัวนี่เละแน่นอนเชื่อผมนะครับเพราะเขาลูกเขาจะไปขวางไปยังไงก็ไม่รู้นะครับ นี่ครับดูครับเพื่อนๆขวางนะครับกระจายเลยดูกระดาษแตกหมดเลยนะครับนี่ นะครับ อ่านะครับตรงเป้าหมายดีนะครับลูกลูกเหล็กแท่งตรงตรงเป้าหมายดีนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะใส่ยาวขึ้นมาอีกนะครับ ตัวนี้ยาวน่าจะสี่นิ้วนะครับตัวนี้ยาวสี่นิ้วนะครับถ้าลูกไหนที่เหล็กเราที่เราตัดไว้ยิงนะครับมันมันใส่ลงร่องนี้ไม่ได้เราก็ใส่ทางปลายรางได้นะครับอันนี้ใส่ได้เราก็เลื่อนมานะครับเนี่ยให้เขาชนกับตัวสไลด์เลยนะครับ มาดูนะครับตัวนี้เป็นเหล็กแท่งยาวสี่นิ้วนะครับเหล็กแท่งยาวสี่นิ้วนะครับ ลูกนี้ไปไปตรง ลูกนี้วิ่งตรงนะครับเพราะว่าลูกเขาเริ่มยาวขึ้นเขาจะไปตรงนะครับ ลูกยาวขึ้นเขาจะไปตรง นี่ครับเข้าตรงกลางเลย เขาจะไปตรงนะครับลูกนี้ โอ้นี่ปากอยู่ข้างในนะครับนี่ นี่ครับลูกเขาจะไปตรงนะครับนี่เข้ากลางเลยลูกนี้นะครับ เขาจะไปตรงนะครับ อ่ะก็โอเคนะครับรีวิวให้ดูขนาดนี้ยิงได้หลากหลายยิงได้ทุกแบบนะครับที่เป็นเหล็กแท่ง เหล็กเส้นเหล็กกลมนะครับที่ใส่ร่องนี้ได้นะครับร่องนี้ได้ใส่ยิงได้หมดยิงได้หมดนะครับ จะมีปลายแหลมไม่มีปลายแหลมจะยาวจะสั้นยิงได้หมดนะครับสี่ระบบนะครับ ยิงหนูยิงปลายิงนกยิงลูกเหล็กยิงลูกดอกไม้ไผ่เล่น ซ้อมแม่นอันนี้ก็ยิงล่าสัตว์ได้นะครับไม่ใช่ยิงไม่ได้นะครับล่าได้นะครับ ขนาดไม้อัดยังทะลุนะครับ อ่ะก็โอเคนะครับเพื่อนๆสนใจก็ทักทายมาได้ครับจริงๆรุ่นนี้ผมทำมานานแล้วนะครับแต่ว่าไม่เป็นที่นิยมของตลาดผมก็เลยหยุดทำไปแต่ตัวตัวผมผมยังใช้อยู่นะครับ นี่ผมยังใช้อยู่นะครับสี่ระบบนะครับแต่ตอนนี้ผมใช้แต่ยิงปลาอย่างเดียวผมไม่ได้ใส่ตัวสไลด์เข้าไป ก็ใช้อยู่นะครับตัวนี้ตัวตัวมินินะครับถ้าใครสนใจก็ทักทายมาได้นะครับสี่ระบบนะครับ ค่าตัวไม่แรงนะครับไม่ต้องกลัวค่าตัวไม่แรงนะครับของผมนะครับยิงได้สี่ระบบนะครับยิงได้ทุกอย่างนะครับ เดี๋ยวจะมายิงลูกดอกไม้ไผ่แบบนี้นะครับลูกดอกไม้ไผ่ลูกดอกตะเกียบนะครับ อ่ะเดี๋ยวเอาลูกนี้ นะครับ จะมายิงกระป๋องสีดูนะครับว่าเข้าไม่เข้านะครับ เป้าหมายที่เดิมนะครับ อ่ะเดี๋ยวจะมายิงกระป๋องสีนะครับว่าเข้าไหมนะครับกับอ่าไม้กับลูกดอกตะเกียบแบบนี้นะครับ มาดูครับเพื่อนๆลูกดอกไม้ไผ่นะครับว่ายิงกระป๋องสีเข้าไหมนะครับ ความแรงพอไหมนะครับ อ่าไปดูครับ นี่ลูกดอกไม้ไผ่นะครับยิงให้ดูนะครับหลากหลายใช้เฝ้าบ้านได้นะครับป้องกันบ้านได้นะครับ ใครเข้ามามั่วๆนี่เจอลูกดอกไม้ไผ่นี่ถือว่าไม่เป็นการพยายามฆ่าเท่าไหร่นะครับผมคิดว่านะครับ <laughs> นะครับ นี่ครับเพื่อนๆลูกดอกไม้ไผ่นะครับ นี่ดูครับทะลุนะครับทะลุเลยนะครับ นี่ไม่ใช่ธรรมดานะครับ แค่ไม้ไผ่ก็ยังทะลุกระป๋องสีนะครับถ้าเป็นลูกเหล็กแบบนี้เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆ อ่านะครับยิงให้ดูกันแล้วนะครับทั้งความแรงความตรงความแม่นความอะไรนะครับก็ พิจารณาเอาเองนะครับเพื่อนๆเราอยากจะใช้หน้าไม้แบบไหนประเภทไหนนะครับก็ให้พิจารณาเอาเองอันนี้ผมมารีวิวให้ดู ว่าถ้าสนใจแบบของผมมันก็จะเป็นแบบนี้แบบนี้นะครับ ถ่ายกันให้ดูชัดๆไม่ปิดบังกันนะครับคือว่าถ้าไม่ดีผมก็ไม่อยากทำออกมานะครับบอกตรงๆนะครับทำแล้วต้องใช้งานได้ถึงอาจจะไม่เต็มร้อยแต่อย่างน้อยใช้ยิงปลาเต็มร้อยแน่นอนนะครับเพราะว่ามันเป็นหน้าไม้ยิงปลาโดยเฉพาะนะครับผมดัดแปลงออกมาเพื่อเสริมเสริมเข้าไปเพื่อให้ใช้ยิงลูกเหล็กเหล็กแท่ง เหล็กลูกดอกลูกไม้ไผ่อะไรพวกนี้ได้นะครับยิงพวกนี้ได้ระยะไม่เกินยี่สิบเมตรนะครับระยะหวังผลไม่เกินยี่สิบเมตรได้นะครับ แต่ถ้ายิงปลามันก็ปกตินะครับที่เหมือนปืนยิงปลาทั่วไปนะครับยิงปลายิงหนูนี่ปกตินะครับสองสองสองชุดนี้ยิงปลายิงหนูปกติ แต่ตัวเสริมก็คือยิงพวกลูกเหล็กพวกนี้พวกที่ไม่มีเงี้ยเกี่ยวยางนะครับ พวกนี้นะครับ ก็ยังไงสนใจก็ทักทายมาได้นะครับเพื่อนๆ